สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ 2 วันนี้ แต่ว่าเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการในการแข่งขันครับผม
ถูกต้องครับและด้วยกติกาใหม่ของซีซั่น6 นี้จะไม่มีข้อได้เปรียบใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นครับ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นการแข่งในระบบดูโอนะ
และเรายังอยู่ในแผนที่ของอีรันเกลนั่นเองนะฮะ
ตลอดการเขาเรียกว่าคัดเลือกมาเนี่ยเราโหมดโซโล่นะแต่พอเข้ามาในระบบทีมแล้วเราเป็นดูโอนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งการเลือกของตัว master เองเนี่ยก็เรียกว่าสำคัญนะในการที่จะจับใครมาอยู่กับทีมใครหรือว่าเห็นว่าฟอร์มของคนนี้เนี่ยเป็นการเล่นสไตล์นี้ถ้าเอามากับอีกคนเนี่ยจะเป็นส่วนผสมที่กลมกล่อมหรือว่า perfect อะไรแบบนี้ก็สำคัญมากๆครับ
ก็คือดูโอต้องเป็นเคมีที่ตรงกันพอสมควรครับถึงจะเล่นได้ครับ
ถูกต้องเลย ถูกต้องเลยคือต่อให้เก่งแค่ไหน2คนแต่ถ้าเล่นไปคนละทางเนี่ยมันก็เหมือนการโดดโซโล่เท่านั้นเองนะครับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆครับและเชื่อว่ามันจะไม่มีใครรู้แน่นอนว่าสิ่งที่เขาเลือกมา perfect แค่ไหนจนกว่าจะเห็นผลที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับ
ต้องดูว่ากลางซีซั่นจะมีการเขย่าลูกทีมอีกไหม
น่าจะมีการเขย่าลูกทีมหรือไม่มีไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ครับผมอยากเห็นและการที่เล่น combo คอมจอยกันอย่างไมล์หรือกระต่ายหรือว่าหลายๆคนที่ยิงเดือดๆเนี่ยพอต้องมาอยู่กับอีกคนนึงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับและรอบนี้ครับวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรกับ Military นะ
วงลงล่างอย่างเดียวเลย
คือปลายสายเนี่ยมันจบ Military บ่อยหรือไม่ก็โนโวเนี่ยอยู่ตรงเกาะตรงนี้ตลอดเลยครับแต่รอบนี้มาจากริโพก้าครับ เดี๋ยวต้อง
ดูว่าใครจะโดดตรงไหนกันบ้างครับแต่ละทีม
รอบนี้ก็อาจจะเป็นการลองเชิงลองหมัดกันดูก่อนครับอาจจะไม่ได้มีการ fix อะไรมากจาก master ผมเชื่อว่า master บางคนอาจจะบอกว่าให้เล่นตามสไตล์ของตัวเองไปเลย
ครับ
นะครับน่าจะเป็นการลองดูก่อน เอาเลยครับแล้วลงมาไวเลยครับคุณ
เกมแรกมักจะเป็นเกมที่เอาไว้เก็บข้อมูลครับ
ถูกต้องค่อนข้างจะปะทะกันช้าครับและรอบนี้วงมาทางซ้ายจอร์จโพครับ โอ้โหค่อนข้างโดดต้นสายกันเยอะนะ มาเกือบครึ่งแล้วครับสำหรับช่วงต้นสายครับ นี่ครับเบบี้บับเบิลบีครับน้ำฟ้ามาคู่กับตัวเล็กครับหรือว่ามินิเอ็กนั่นเองในรอบแบ่งกลุ่ม เป็นไงสำหรับมินิเอ็กใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้ใช้ได้
เนี่ยเป็นคนที่ยิงค่อนข้างจะเดือดเลยทีเดียวครับ มากับน้ำฟ้าครับ ใส่เสื้อเปิดหลังมาด้วยนะครับ
เซ็กซี่เลย
แต่ว่าเจอศัตรูก็เปิดหน้าได้เหมือนกันนะ นะครับไม่ได้เปิดหลังอย่างเดียวนะ นี่ครับซูซี่
นี่ น้องน้ำกับน้องซูซี่ครับ
เดือดอยู่นะคนนี้นะครับซูซี่เอาจริงๆเนี่ยผ่านมาในดีกรีแต่ละคนถือว่าเคี่ยวมาเข้มข้นแล้วแหละนะครับคนที่ผ่านเข้ารอบมาได้เนี่ย
ส่วนมากไม่เป็นอันดับต้นๆก็เป็นคนที่ยิงเยอะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องคือต่อให้ไม่ได้เรื่องของคะแนนอันดับเนี่ยใจก็ถึงพึ่งได้อยู่แล้วครับ ลงมาจุดสปาวรถเลยครับซูซี่
และกลิ้งมาเลย
ถ้าเป็นผมเนี่ยเรียบร้อยคอปักเข้าไปใต้ buggy ตายตั้งแต่ไม่ได้ยิงครับ
โอ้ ลงมาขาแพลงครับ
<laughs> โอ้แต่การที่ขับ buggy ไปแบบนี้เนี่ยถ้าไม่เป็น regroup กับเพื่อนก็เป็นการที่เล่นแยกไปเป็นตัว scout แล้วเพื่อนจะค่อนข้างเหนื่อยเลยนะเหลือคนเดียวนะ
โอ้แล้วตรงนี้ลง2ตี้ใกล้ๆกันเลยครับเป็นทางด้านของ
ครับ
Angelic Butterfly ครับ
ครับอยู่กับทีมอะไรครับเป็นทางด้านของ จะเป็นทางด้านของ Baby Bubble Bee นั่นแหละใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ใกล้ๆกันครับและพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้กว้างขนาดที่จะเล่น2ตี้แล้วไม่เจอกันซะด้วยสิ
ครับโอ้แล้วกระดกน้ำก่อนเลย2ป่องครับ
นี่ ซัดก่อนเลยครับตอนโดดลงมาน่าจะแบบลมตีคอคอแห้งไงนะฮะหาอะไรดื่มก่อนเลย
Energy Drink ไปก่อนเลยครับ
ก็ถือว่าดีนะในการที่มันจะต้องไม่เขาเรียกว่าไม่ต้องมาพะวงด้วยนะครับเวลาโดนตอดโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่มันจะเปลืองสิครับถ้า
<laughs> ใช่ถ้าวงท้ายเนี่ยจังหวะ
ท้ายเกมครับ
move เข้าวงไม่มีเนี่ยก็ถือว่าขาดแคลนเหมือนกัน
จริงๆกระป๋องเดียวก็น่าจะอยู่รอดนะ
อยู่ใช่ครับ ไม่แน่ใจรถไงรถกระป๋องแรกยังไม่รู้รถเอาอีกสักกระป๋องนะ
อ๋อ เราวิ่งออกมาโล่งๆตรงนี้ด้วย
ครับ โอ้แล้วน่าจะวิ่งไปเอารถก่อนเลยครับแต่ถ้าวิ่งออกไปเอารถแบบนี้น่าจะต้องกลับมารับเพื่อนแล้วมีโอกาสที่จะถูกตรวจจับเจอจาก Angelic Butterfly นะครับ
ยังไงได้ยินเสียงอยู่แล้วครับแน่นอนครับตรงนี้
ถูกต้อง และนี่ครับเป็น Angelic Butterfly แล้วดูเป้ของเขาดิมีวงแหวนเทวดาด้วยเป็น Angelic เหมือนกันเลยนะครับ
ไม่ธรรมดานะ
เออ
แล้วเหมือนจะรู้แล้วนะครับเพราะว่าเดินมาตรงนี้นี่ เห็นการฟาร์มของคนอื่นไปครับ
ใช่ครับมีร่องรอยเขาเรียกว่าการยกเขานะครับ บ้านนี้มันไม่ใช่อย่างนี้นี่นานะครับ มีไม่กี่คนที่เลือกหยิบ AK มาเล่นนะสำหรับทางด้านของ player ผู้หญิงนะครับ
จริงๆมันเล่นยากครับ
recoil เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องฝึกเลยแหละนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ
โอลพิมพ์ครับถือสกาแล้วก็มินิมาขึ้นมา high ground ตรงนี้
ถูกต้อง
หันขวาน่าจะเจอนะมีคูณ 6ด้วยครับ
โอ้แล้วได้ scope ด้วยใช่ครับ ถือว่าน่ากลัวนะในช่วง phase ต้นเกมนะครับอุ้ย
เพื่อนครับเพื่อนครับ
<laughs> ถึงก็อุ้ยเลยเฉียวเลยนะครับแล้วน้ำฟ้าคือตอนนี้คือรู้ว่าจริงครับแต่ว่าปล่อยเขาไปดีกว่าครับค่อยไปเจอกันวงท้าย โอ้
ยิงก่อนเสี่ยงครับ
แต่ว่าในตำแหน่งของเมื่อกี้เนี่ย Baby Bubble Bee เนี่ยผมเห็นอยู่แวบๆเนี่ย 1,700 เมตรเลยนะจากวง
ไกลมาก
คือไกลถ้าตอนนี้ไม่ move แล้วไม่มีรถด้วยเนี่ยคือถือว่าเป็นปัญหาแน่ๆครับ ตัดมาที่ซีน่าบ้างครับ Dashing O เป็นทีมของ Master Stone ครับ
แล้ววงตรงริโวก้านี่บีบเข้ามาแล้วด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ มากับทางด้านส้มหรือว่าไอส้มนั่นเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่เล่นได้ดี
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีน่าหรือว่าไอส้มก็ตามนะครับ
โอ้ อันจริงๆเนี่ยผมอยากเห็นการปะทะกันเกิดขึ้นแล้วครับ เพราะเวลาเล่นดูโอเนี่ยเราจะได้เห็นเหลี่ยมแล้วก็เห็นการ
ถูกต้อง
วิ่ง cross กันระหว่าง2คนเนี่ยความสามัคคีเป็นยังไงครับ
ถูกต้องการ cross กันระยะใกล้ระยะไกลการเปิดมุมให้เพื่อนได้เล่นเนี่ยคือบางทียอมเสีย1คนแต่ว่ามันได้2คนเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ นี่ครับแคทกับอะตอม เป็นทางด้านทีมของ Sassy Seahorse ครับ master บูชาครับ
ครับผม
1 master จอมแท็กติกนะครับ
แต่
บอก
ผมบอกเลยว่าตอนนี้บรรยากาศภายในห้องแข่งนี่
ตึงนะ
เริ่มตึงแล้วเริ่มมีการตะโกนกันเกิดขึ้น
ครับ แต่ยังเท่าที่ดูเนี่ยยังสื่อสารกันน้อยอยู่นะครับสำหรับเกมแรกในระบบทีมนะครับ
ใช่ใช่ครับ ต้องดูตอนที่ไฟท์กันเนี่ยเดี๋ยวรู้เลยครับ
โอ้โหรู้เลยครับ คือเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเวลาจะดูตัวตนที่แท้จริงเนี่ยให้ดูตอนโกรธ
โอ้โหนี่แหละตอ
นะฮะ เดี๋ยวได้เห็นเลยนะฮะ
นเดือดๆนี่แหละ ดัซซิ่งโอครับ
นี่ครับ ส้มกับซีน่าผมว่าเป็นหนึ่งดูโอที่น่าสนใจเลยคู่นี้นะครับเป็นผู้เล่นระดับที่ต้องบอกว่า top ในวงท้ายๆทั้งคู่เลยนะครับ
โอ้แล้วมีการแยกคันครับส่งเพื่อนแว้น ลงไปแว้นหน่อยไปเพื่อนไป
เอาจริงๆเมื่อกี้เขาเจอคันหนึ่งแล้วนะแต่ว่าเขาเลือกที่จะใช้ทางด้านของ buggy และอีกคันหนึ่งเมื่อกี้น่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์มา
ใช่ครับ
เน้นเขาเรียกว่า
เคลื่อนที่เร็ว
เคลื่อนที่เร็ว แล้ววงบีบไป
โอ้ย
เล่นได้หมดครับ Hospital Rune กัสก้าครับจอโพ
ตรงจอนี่ทางด้านของซูซี่เองน่าจะฟาร์มหลอมๆไปแล้วนะครับทางด้านบอสซี่ไรโน่นะครับ
ใช่ น่าจะเฮี้ยนแล้วครับสำหรับทีม master ไอ2ครับ คือตอนนี้ก็ถือว่ามีกำลังใจแล้วแหละเพราะว่าทางด้านของอ้อไม่ใช่คราวที่แล้วเป็นทางด้านของเออร์นี่ไหม
ใช่ใช่
ที่ได้ 3,000 ไปนะครับ คืออย่างน้อยอย่างมากเนี่ยก็ได้เรื่องของกำลังใจมาแล้ว
ครับผม
นะครับ
และนี่อีกหนึ่งทีมครับ GL แล้วก็น้องกวางครับ
ครับผม
จากทางด้านคิวเลอร์คิทเทนโอ้โห
บางคนอาจจะสงสัยว่าน้องชื่อว่าอะไรเกลเจลหรือว่าอะไรไม่ใช่นะครับน้องชื่อ
ชื่อ GL ครับ
GL นะครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นชื่อที่เก๋มากในปี 2020 นะ
เก๋กรุด
ถ้ามีลูกก็เอาไปเป็นหนึ่งทางเลือกได้นะครับ
ใช่
น้อง KFC อะไรอย่างนี้นะ
โอ้หิวเลยพูดแล้วหิว
<laughs> กินไก่ทั้งวันเลย นี่ครับวินดี้ ก็น่าจะเป็นวินดี้โซคิวนะนะครับแล้วก็ปุ้มปุ้ยครับ
ครับผม ไม้ครับ
ครับผมมากับทางด้านของสานะ
รูบี้เรเดียโอ้แล้วเมื่อกี้มีคนขับแบบ
โอ้ด้านหน้า เหมือนจะมีรถกับข้าวมาขายแถวนี้ครับซื้อหรือเปล่า
แล้วเปิดเรียกไปแล้วด้วยครับเมื่อสักครู่
โอ้แต่ว่าไปแล้วครับ อ้าวแล้วไปเจออีกคันด้านเอ้าแล้วมัวแต่ดูหลังหรือเปล่าครับโอ้ยแล้วโดนเจาะเข้ามาครับเข้าหน้าต่างด้านหลังครับเจ็บเลยฮะ
เหม่อครับเหม่อรอยครับ
โอ้โห ไม่ดีครับไม่ดีครับแบบนี้ต้องเรียกสติหน่อยครับสำหรับ IL Eve ครับ เป็นทางด้านของทีม Icy Ladybug นะฮะ โอ้โหนี่คือเขาเหมาหมดเลยนะจะเป็นต้นไม้จะเป็นรถบัส
รถ เอาหมด
รถเมล์มอเตอร์ไซค์เรือยนต์เอาหมดเลยนะครับ
ตรงนี้โอ้หน้าต่างไม่เข้าด้วยครับ
โอ้โหที่เจ็บเพราะอะไรครับดูว่าเคาะเข้ามาที่หัวครับคือต้องบอกว่าแม่นจัดนะเพราะว่ารถจี๊ปเนี่ยในช่วงของหน้าต่างเนี่ยค่อนข้างจะแคบนะแล้วมันยิงมาจากด้านหลังอะดิ
หัวครับ แค่ไม่เท่าไหร่ยิงด้านหลังครับ
<laughs> คือซวยจริงๆคือถ้าเมื่อกี้โดนน็อกถือว่าซวยจัดเลยนะครับ
พอยซันบันนี่มากับทางด้านของกระต่ายครับ
ครับ
แม่อยู่ทีมกระต่ายเหมือนกันด้วย
ครับ เป็นบันนี่ก็ต้องอยู่ในบันนี่ครับ
ครับ
แล้วไม่ใช่กระต่ายธรรมดานะกระต่ายพิษด้วยนะ poison นะครับ
โอ้ย อาบยาพิษมาเลย
พิษสงนี่ต้องบอกว่าร้ายกาจแน่นอนนะ
โอ้ละมูมาแถวนี้ครับ พื้นที่โล่งค่อนข้างเยอะ แล้วจะวิ่ง regroup กับเพื่อนหรือเปล่า หารถครับ ข้างหน้ามีรถอยู่
ใช่ครับ แล้ววง2เนี่ยกำลังจะบีบมาแล้วด้วยครับ
ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสำคัญนะครับ
ครับ
กับการเลือกใช้ยานพาหนะในการ move เข้า position ต่างๆครับ
แน่นอนครับ เป็นคำแนะนำจาก master ในรอบทั้งรอบแรกแล้วก็รอบที่เป็น Final Qualify เขาก็บอกว่าให้หารถเป็นหลัก แล้วก็เรื่องของการดู Play Zone สำคัญนะครับ
เพราะว่าเอาจริงๆคือดูโอเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีโอกาสที่จะดึงขึ้นมาได้แต่ว่าการที่จะเสี่ยงตัวเองวิ่งไปชุบเพื่อน
ย้ำมาตลอด ถูก
ก็มีความเป็นอันตรายสูงครับ
มีความเสี่ยงเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโดนยิงน็อกลงมาอีกหนึ่งคนก็เท่ากับอย่างที่ว่าแหละ
จบครับ
จบครับ ออกจากเกม ดังนั้นเนี่ยจังหวะบางจังหวะเนี่ยต้องเลือกดีๆแล้ว ระหว่างที่เราจะเล่นต่อและแบกความหวังของเพื่อนไว้ หรือว่าจะยอมเสี่ยงกลับไปช่วยเพื่อนครับ
ครับผม
มาดูบิวครับ
40 fuck
จิงจอกน้ำแข็งครับ มีบิวกับทางด้านของน่าจะเป็นโยใช่ไหม
ใช่โอ้โหแต่งตัวเซ็กซี่มาก
เซ็กซี่ครับ น่าจะอยู่ผิดทีมนะ น่าจะอยู่พอยซัมบันนี่นะ ใส่หมวกกระต่ายมานะครับ
ไม่หนาวเหรอครับวิ่ง
เป็นป่งเป็นป่าไงเขาต้องแต่งชุดธรรมะทแมงสิคุณนะฮะ
แฟชั่นตรงนี้นี่ จัดเต็มกันครับบรรดานางฟ้าของเราตรงนี้
ครับผม คืออย่างที่บอกครับ ตั้งแต่บอกมาแล้วตั้งแต่ซีซั่น5แล้ว คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เปิดกว้างมากสำหรับไม่ว่าจะเป็น player ชาย player หญิงนะ เพราะว่ามี costume ให้ใส่เยอะมาก
ครับ เลือกกันได้เลย
ใช่ครับ มีทั้งแฟชั่นชายแฟชั่นหญิงให้ใส่กันครับ
จะเป็นแนวโหดแนวหวานแนวเซ็กซี่มีหมด
แนว street ก็มีแนวสยองขวัญก็มี
ครับผม
แนวน่ารักกุ้งกิ้งก็มีเนี่ย
นี่ครับอย่างเช่นนี่ครับโอ้โหคลานมาอยู่นี่คืบคลานมานี่มาคลานแถวบ้านผมวิ่งเลยนะ
ผมเจอตอนคืนนี่ผมแบบ ถ้ามีมีดผมแทงตัวเองตายนะ
โอ้โหแทงตัวเองนะ
แทงมาไม่น่าตายหรอดูทรงอะนะครับ โอ้โหตกใจครับเป็นเพื่อนครับ คือเพื่อนก็
เบบี้บับเบิ้ลบี
มีสะอึกเหมือนกันแหละเมื่อกี้นะครับ
โอ้ละ
ตัวอะไรคานอยู่วะ
โอ้ราคาน่ากลัวด้วยครับประเด็นเลยครับ
<laughs> เอาครับ ยังเหลือ 12 ทีมคือตอนนี้ยังไม่มีการปะทะกันจริงๆจังๆเลยนะ
ผ่านไป10 นาทีครับยังเป็นเฟสฟาร์มของทั้ง12ทีมอยู่ครับ
ถูกต้องครับ แต่ตอนนี้ครับวงกำลังจะอัปเดตขึ้นมาอีกครับ เดี๋ยวต้องมารอดูว่ายังไงครับสำหรับวงต่อไป
มาครับมับเข้าให้โอ้โห
โอ้โห
บีไปทางรูนกัดก้าครับ มีอยู่ประมาณ 5-6 ตี้ที่อยู่ในวงครับ
ตรงนี้ master นัทชอบครับ วง high ground มีเข่าตรงกัสก้าอย่างนี้โอ้โหเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าลูกทีมของ master บูชาครับจะสามารถเล่นวงนี้ได้ดีแค่ไหน
ครับผมแต่ตอนนี้ครับ
เอ้ย
โอ้
นี่โชว์ step footwork ก่อนเลย
โยกครับสา ยทีครับ
ยก มียิงเรียก
ไม่ได้เรียกนะนี่ลั่นฟอสตี้ฟ็อกครับ
มืออาจจะลื่นไปหน่อยครับ
เจอกับทางด้านของรูบี้เรเดีย
แต่ก็ยังหาไม่เจอนะรูบี้เรนเดียก็เสียงปรึดๆคือเสียงอะไรคนมาลูดอะไรแถวนี้ปืนก้านกล้วยหรือเปล่า
ถ้าหูฟังดีๆจับเสียงได้นี่มาแน่นอนครับ
ใช่ครับ นี่ครับ
เอาครับ
สา โอ้โหแล้วเอาเว้ยเกือบติดต้องระวังเอาคิดว่าอยู่ทางด้านหลังห้องครับ
นี่
ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันครับแต่ปืนของ FFW เนี่ยเป็นอูซี่นะฮะ และระยะนี้นี่ต้องบอกเลยว่าน่ารักน่าลุ้นเลยครับถ้าเข้าไปประชิดได้
ไม่รู้สิเก็บเสียงครับแล้วเหมือนจะ โดนเคาะมาโดยสา
แล้วอยู่ขอบวงเลยคุณเนี่ย
ต้องเอาครับตีนี้ครับถ้าไม่เอาก็เข้าไม่ได้ครับ
ครับ
มูฟออกโดนยิงฟรีแน่นอนครับ
อาจจะมีคนเจ็บตัวแล้วฮะสำหรับการปะทะตรงนี้ปาเซตเนตขึ้นไปชั้น2ก็ยังไม่เข้าเป้าครับ
เพราะว่าถ้ายิงได้เนี่ยจะได้รถของทั้งคู่ไปด้วย
ถูกต้อง คือมันเดิมพันหลายอย่างเลยนะครับรวมถึงถ้าสามารถที่จะเก็บเขาเรียกว่าปาร์ตี้แรกได้เรื่องของการปลดล็อกความมั่นใจเนี่ยมาแน่นอนแล้วนี่ครับสาใส่ชุดใหญ่ไฟกระพริบใส่บิวไปครับแล้วก็เจ็บเหมือนกัน
โอ้ยิงไปประมาณ 40% ได้ครับ
ถูกต้องครับ
เอาครับ
โดนไปแบบนี้แล้วโอ้ย
พีคออกมาตรงนี้
คือต้องบอกว่าดีกรีการเล่นของ player หญิงเนี่ยของ Angel Tournament PUBG Mobile เนี่ย ต้องบอกว่าเรื่องทรงเรื่อง sense นี่เอาเรื่องนะ
น่านี่ pre-fire รอเลยนะครับ
คือแบบการที่แบบสุ่มการเดาอะไรเงี้ยต้องเรียกว่าใกล้เคียงแล้วการโยนหน่งโยนเน็ตเนี่ยได้เจ็บตัวหลายครั้งครับ โยครับ เอายังไงต้องตัดสินใจดีๆครับ
อันนี้สโมกนะครับ
ผมว่า
ผิดหรือเปล่าครับ
อีกหนึ่งการเล่นของการดูโอที่สำคัญมากๆคือการไว้ใจเพื่อนนะ
ใช
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย
่ คือปกติถ้าเล่น4มันจะมีตัวค้ำ1แล้วก็เล่นโถม3กันแต่ตอนนี้มันเป็นแค่1ต่อ1จะเล่นแยกหรือจะเล่นโถมนี่ต้องคุยกันให้ดีครับ
คือ ถู กครับ ใช่ครับแล้วการให้จังหวะกันเนี่ยต้องคุยกันด้วยว่าใครนำใครอะไรนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมาเนี่ยเกิดการผิดใจกันได้นะ
แล้วเหมือนจะเซตสโมเพื่อไปเอารถแล้วนะ
ครับ มาที่ทางด้านของ Poison Bunny บ้างครับไมค์กับกระต่ายครับจำง่ายๆครับทีมไหนมีกระต่ายทีมนั้นคือ Poison Bunny ครับ
ใช่ครับผม
<laughs> ด้านหน้าครับมี SS Storm อยู่อะตอมอยู่นะครับกับแคท แซนซิ่ง
โอ้ล้อไปหมดเลยนะซ้ายขวาหน้าหลังครับ
เอาจริงๆผมว่าอยู่บ้านนี้ก็ไม่แย่เท่าไหร่ครับ
มีไอซี่เลดี้บัคอยู่ตรงนี้ด้วยอ้าว
อ้าวน็อกแรกมาครับสายครับโดนโยน็อกไปเหลือแค่ไมค์คนเดียวครับ โหแล้วไมค์ดูตำแหน่งแล้วยังลังเลที่จะช่วยครับ
แล้ววงมันบีบมาแล้วด้วยครับโยชิดมาถือทางด้านของ M4 มูฟออกซ้ายมาตรงนี้ครับ
รู้ว่าเหลือคนเดียวแบบนี้เขาชาร์จเลยครับเดี๋ยวต้องดูการเข้าทำครับ
เอาละเห็นตำแหน่งด้วยสเปรย์มาตรงนี้สะโคจะโดนไม้สวนมาแล้วลากไปด้วยครับโอ้โหเอาครับมายิงอีกหนึ่งตัวแล้วเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของบิลที่เก็บไปครับ
โอ้ย ฟอร์ตี้ฟอร์ครับสามารถเก็บ2แต้มคิวไปได้ก่อนแต่ว่าก็เสียเพื่อนไป1คนเหมือนกันทำให้เขาน่าจะเล่นยากขึ้นเยอะครับคือเอาจริงๆเนี่ยช็อตนี้ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาสำหรับ Forty Fox เลยนะเพราะว่ายังไงเนี่ยก็ประชิดตัวได้แล้วนะครับเป็นการเขาเรียกว่า timing นิดหน่อยเท่านั้นเองที่มาช่วย support เพื่อนไม่ทัน
คือจังหวะ scope ด้วยโฮโร
ใช่
มันจะบังทัศนวิสัยแค่ไปนิดนึงครับสำหรับการเล่นชาร์จระยะประชิดครับ
ถูกต้อง น่าเสียดายครับแต่ว่าโอเคก็ยังถือว่าได้เรื่องของแต้มคิวมาแล้วก็ยังอยู่ในเกมครับ
ซูซี่ครับ ถือ snipe ด้วย
ครับ
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายๆคนนี่เริ่มจะ rotate เพื่อจะ move เข้าวงกันครับ
นี่ครับเป็นอีกหนึ่งปาร์ตี้ครับทางด้านของ AB นะครับ Angelic Butterfly มีพิมพ์กับเจนครับขับรถล้อวงมาตรงกาสกาครับและด้านหน้าจะมีคนโอ้แล้วเรียบร้อยเน็ตน็อกไปครับเป็นวินดี้ครับโดนน็อกไป โอ้ยแล้วเรียบร้อยเลยครับหายไปอีกหนึ่งทีมครับ เป็น CB ครับคุณ
โอ้โห
โอ
ปุ้ม้ปุ้ยครับซัดไป2ครับ double kill
ใช่ครับ
แล้วซูซี่เหมือนจะได้ยินเขายิงกันครับหาครับ หาครับ
น่าจะเป็นสวีทปรัญญาครับที่โดนตัดออกไปแล้วนี่ครับมาแล้วครับพอยซัมบันนี่ขึ้นมา2คันครับซูซี่ว่าไงซูซี่เหมือนยังไม่อยากเปิดตำแหน่งครับ
แล้วลงเลยครับกระต่ายครับพอซับบันนี่
โอ้ยแล้วนั่นเขา
ไม
nade มาครับมีการสวนมาเหมือนกันแล้วไม่รู้ว่า nade เนี่ยมันจะลงตรงจุดหรือเปล่าโอ้โหกระต่ายเจ็บเหมือนกันครับแต่ยังไม่ถึงกระต่าย
บอกขอคืนหน่อยขอคืนแล้วไปเริ่มใหม่โอ้โหเก่ามาก
ไทยเดิมมาเลยนะ ครับซูซี่ ตำแหน่งตรงนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะสำหรับซูซี่แล้วโดนเคาะมาเจ็บจัดแล้วเรียบร้อยครับตัวค้ำอย่างซูซี่ล้มลงไปแล้วครับเหลือแค่น้ำครับ เอาแล้วมีการคอบอกอ้อมเลยครับแล้วมาครับอ้อมขวาหรืออ้อมซ้ายทำไมเพื่อนไม่บอกแล้วเอาขวาแล้วการยิงผ่านประตูมาเรียบ้ร้อย
โอ เรียบครับ โอ้ช็อตนี้ชื่นชมเลยครับไมค์ยิง pre-fire ผ่านประตูไปครับ
โอ
เป็น้คูณ6ครับ
คือต้องบอกเลยว่าช็อตนี้เนี่ยเล่นกันมาได้เพราะทักษะส่วนตัวของทั้งสองคนเลยนะครับ
skill play สุดๆครับจังหวะนี้ครับ
โอ้เอาเรื่องครับ snap กันแบบเอวพิ้วๆเลยครับ
เผลอแป๊บเดียว8ทีมแล้วนะครับ
แล้วหลายๆทีมเนี่ยเริ่มมี2แต้มในกระเป๋าแล้วครับ
และกลายเป็นว่า Poison Money ที่เข้าไปยึดจุดแทนให้เนี่ยอยู่กลางวงเลยครับ
โอ้โห คือเป็นจุดที่ดีจริงๆสำหรับวงตรงนี้ครับต่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะโถมเข้ามาก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเขาเลือกเซตพื้นที่ดีๆเนี่ยก็สามารถเล่นอย่างได้เปรียบได้ครับ Baby Bubble Bee ครับตัวเล็ก
ตัวเล็ก move ขึ้นได้ครับ move เข้าวงได้จาก high ground ตรงนี้
ใช่ครับแต่ว่าเขาเลือกจะวิ่งสวนออกไปทางนอกวงเนี่ยเพื่อเหมือนจะเช็คตำแหน่งคนในวงก่อนแหละว่าอยู่ตรงส่วนไหนกันบ้างครับ น่าจะชี้จุดให้เพื่อนครับ
ไม่แล้วก็ regroup กับเพื่อนด้วยครับ
ตัดมาที่ AB ครับ Angelic Butterfly และนี่ครับล้ม KK กวางไปครับสำหรับทางด้านของ Poison Bunny Mine โอ้ตี้นี้น่าจับตามองจริงๆครับ
โอ้แล้วยิงหัวด้วยครับเอ้าและ GL ครับไปตกรถครับ
เรียบร้อยเลยครับ เหมือนตกใจอะเพื่อนโดนยิงอยากรีบไปช่วยเพื่อนเกินไปครับตกรถตายเลยครับ
7ทีมสุดท้ายครับ
เอาเลยครับแล้วนี่ครับเพื่อนขับเจนยิงครับ ยังไง Angelic Butterfly ด้านหน้าเจอ Poison Bunny ที่ตอนนี้เก็บไปแล้ว3 kill อย่างต่ำครับ จะไปงัดกับเขาไม่ดีเท่าไหร่แต่ด้านซ้ายขอแวะหน่อยแล้วกันเจออีฟกับคามครับยังไงต่อแล้วเรียบร้อยโดนน็อกมา2โอ้แล้วนี่เป็น Poison Bunny กระต่ายครับคุณ
6 คิวแล้วนะครับ เอาเรื่องครับพีบี
7 แล้วครับคุณ
โอ้ 7ครับ
นี่ฮะ คือเอาแล้วได้ไป2ตี้เลยครับเมื่อกี้
แล้วมาอีกครับไมล์สเปรย์คูณ6ใส่รถมาตรงนี้ยาวๆปุ้มปุ้ยว่าไงปุ้มปุ้ยเกือบหล่นปุ้มปุ้ยไปเก็บทางด้านของส้มมาได้อีกหนึ่งคนก็เปิดน้องมา
เหลือ5ทีมครับ SS Windy So Cute ตรงนี้อยู่ไม่ได้เลยครับต้องไปเลยครับ
จะกลับไปซ้ำครับทางด้านของวินดี้
ต้องเอาครับ1แต้มคิวตอนนี้สำคัญเพราะเหลือเพียง5ทีมเท่านั้นครับ โอ้โหคือตรงนี้ Poison Bunny คือได้ทั้งวันเลยนะตัวเล็กครับเรียบร้อยครับน็อกอะตอมไปอีกหนึ่งครับตอนนี้คนน็อกเยอะมากครับมีบางตี้ที่นอนอยู่หนึ่งแล้วยืนอยู่หนึ่งครับ
เรามีการ trade สวนขึ้นมาทางด้านของแคทครับอะตอมล้มไปแล้วครับ
ต้องปา smoke ไป cover อะตอมก่อนครับกะช่วยแน่นอนครับดูมุมแล้วช่วยได้อยู่นะครับตรงนี้
ตอนนี้ยังมีเนินบางอยู่ครับอยู่ที่ว่าวง
ใช่
play zone จะกินมาอ้าว
โอ้โหแต่กินมาแบบนี้ยากเลยครับต้องทิ้งครับ
แล้วมายไป ได้ทางด้านของส้มมาอีก1 kill ก็8 kill หลอมๆตรงนี้คะแนนฉีกเลยครับ
ถูกต้องครับและมีโอกาสที่จะได้ทางด้าน winner chicken dinner เยอะด้วยฮะ แต่ต้องผ่านอีก3ตีไปก่อน4ตีไปก่อนตรงนี้ครับและตัวเล็กครับสามารถเก็บอะตอมออกไปได้
โอ้โห
โอ
กระต่าย้ได้มาอีกหนึ่งคนครับแคทครับ
น่าจะเป็นน็อกครับของแคทครับตอนนี้เหลือ4ทีมเท่านั้นครับ บีบีตัวเล็กครับโอ้โหคืออยู่ไม่ได้ครับถ้าไม่มี smoke ตรงนี้ครับผมบอกเลยครับแล้วหลังเนี่ยพิงวงมาเลยครับ
แล้ววงนี่เข้าทางทางด้าน Poison Money มากเลยครับเกมนี้
คือต้องบอกว่าด้วยความที่เขาเลือกอยู่กลางวงเลยด้วยแหละนะครับไม่ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาเขาก็เลือกไปง่ายกว่าคนอื่นครับ
มูฟได้แล้วตรงข้างหน้ามีทางด้านของบ้านให้เข้าไปแคมป์ด้วยครับ
ใช่ครับแต่เห็นหัวกระต่ายนี่หิวจุ๊บจุ๊บมากเลยนะเมื่อกี้เนี้ยเหมือนซองจุ๊บจุ๊บเลย เนี่ยวินดี้
มาครับ วินดี้เข้ามาด้านหน้ามี Poison Money อยู่2คนเต็มๆบอกเลยว่า on fire จัดๆครับ skill play ทั้งคู่นี่
ถือว่าสุดนะ
เชื่อถือได้ครับ
จัดจ้านในย่านนี้อยู่ครับแต่ว่าซัฟไฟสวอนเนี่ยก็เหลือ2คนเหมือนกันปุ้มปุ้ยกับวินดี้ก็ยังอยู่กันครบถ้วนก็มีโอกาสครับที่จะตีบ้านนี้แตก
โอ้โห แล้ววินดี้เหมือนจะส่องไปทางด้านของซีน่าอยู่ครับเห็น smoke ไกลๆ
เอ้า แล้วเพื่อนของเขานี่วิ่งเปิดจุดออกไปต้องระวังครับแต่ตอนนี้ครับพอยซัมบันนี่เหมือนจะมีศึกอยู่ทางด้านบนเขาครับแล้วโอ้โหมีใครแกโบกหมดครับซีน่าโดนเพโซนกินไปไมล์อดคิวแต่ว่าตรงนี้รถมาจอดแล้วครับลงรับครับเป็นเบบี้บับเบิลบีโดนกดล่างโดนกดบนครับกระต่ายวิ่งเข้ามา snap เต็มหัวเลยครับน็อกไปหนึ่งนาง้ฟ้าและด้านซ้ายตัวเล็กเปลี่ยนแม็กมาก็ว่ายันครับกระต่ายว่าไงขอดูกระต่ายก่อนครับนี่ครับกระต่ายครับยังไงซัดมาแล้วจะเอาคนเดียวเลยเรียบร้อยครับ
โอ 2 kill ครับเอาแต่กระต่ายโดน trade มาจากทางด้านของวินดี้แล้วซ้ำออกจากเกมไหมปุ้มปุ้ยเอาไปด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้ยังคานไปอยู่แล้วหลุดไปแล้วครับกระต่ายมีการเซตเนตมาด้านซ้ายแต่ไม้น่าจะยังไปดึงกระต่ายทันอยู่หรือเปล่าโอ้โหคือวินดี้เมื่อกี้คือรอจังหวะแบบนี้อยู่นานมากแล้วนะครับ
โอ้ยแล้วยังทันครับแล้ว2-2ครับตอนนี้2ทีมสุดท้ายเซตทางด้านโมโลตอฟไป
น่าจะเอียงขวาไปหน่อยครับตรงนี้โอ้โหติดหลังคาบ้านครับ
ไฟไหม
น่าจะใช้5ห่วงอยู่ครับทนเหลือเกิน
้
เอาเลยครับยังไงต่อครับ แล้วช่วยกระต่ายขึ้นมากระต่ายปั๊มยาเป็นไม้ที่เจ็บแทนเหมือนกันครับน่าจะต้องปั๊มแล้วตอนนี้พอรู้ว่าเขาเจ็บครับปุ้มปุ้ยชาร์จทันทีแต่2 รุม 1แบบนี้เขาก็มีปืนเหมือนกันครับ
ต้องระวังครับเพราะเขา set smoke รอจะเข้าโมโซ่ไม่ได้ครับ
เหลือ1-1ครับตอนนี้1-1ทีม2-2คนอยู่ครบถ้วนทั้งคู่ครับ
11 kill เข้าไปแล้วครับพัสมันนี่
นี่คือกวาดไปเกือบครึ่งแล้วนะครับ
แล้ว set smoke มาทางด้านขวากับปุ้มปุ้ยต้องระวังครับ
ถูกต้องครับ
พยายามจะวิ่งครับเพราะว่าพวกเขาต้องเข้าวงก่อน
แล้วกลายเป็นปุ้มปุ้ยที่เข้าไปในบ้านแทนแล้วตอนนี้มูฟตีขวามาแล้วครับทางด้านของพอยซับบันนี่กระต่ายพีไฟเข้าไปยังไม่เห็นตัวครับโดนสวนกลับมาต้องถอยกลับมาก่อน
โอ้แล้วเล่นรู้มากด้วยครับ พอยิงซ้าย snap ออกมาเสร็จปุ๊บ move ขวาออกมายิงต่อเลยครับปุ้มปุ้ยยังดักซ้ายอยู่กลายเป็นว่าวินดี้ที่นอนเช็คตรงนี้ยิงได้ไหมยังไม่ยิงครับ
ตำแหน่งของวินดี้ครับ
แล้ววงมาแล้วด้วยครับ
ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับแต่ปุ้มปุ้ยครับมีโจทย์คือต้องรอดจากตรงนี้ไปให้ได้ก่อนแล้วเข้าซ้ายเข้าขวามาโดนอัดคาวงครับเรียบร้อยล้มไม้ไปได้และยังไงกระต่ายเทรดมาเหลือน้อยเกินไปครับโอ้โห
โอ้โหแล้วแพ้เพราะวงครับตรงนี้แล้วเป็นทางด้านของวินดี้และปุ้มปุยครับจากทีมทางด้านของซาเฟียสวอนนะครับ
ครับซัฟไฟสวอนครับ
ซาฟายสวอนนะครับ
นะครับเก็บไปได้ 3 kill แล้วก็ได้แชมป์ไป
โอ้ ครับ
คือต้องบอกว่าการที่ชนะในรอบนี้ของแซฟไฟสวอนคือเหลี่ยมคือกึ๋นของแซฟไฟสวอนเลย
โอ้คือได้เปรียบเรื่องวงนิดเดียวครับ
ใจเย็นด้วยครับใช่คือเล่นใจเย็นด้วยครับแต่ว่าที่2อย่างพอยซับบันนี่เนี่ยเก็บไปทั้งหมด11 kill ด้วยกัน
คือแทบจะไม่ต่างกันเลยครับคะแนนครับ
นั่นคือครึ่งหนึ่งของทั้งหมดนะเพราะว่าโดดกันทั้งหมด24คนถูกไหมตัดทีมเขาเหลือ22 นั่นหมายถึงครึ่งหนึ่งคือ11เขาเก็บครึ่งหนึ่งของเกมนี้ครับ
ครับ โอ้ก็ต้องบอกว่าเป็นการเล่นที่ดุเดือดเผ็ดมันและได้เห็นฝีไม้ลายมือกันไปแล้วครับแต่ว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านี้
โอ้โห ครับ ถูกต้อง
เกมแรกยังดุเดือดขนาดนี้ครับ
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแค่ปฐมบทเท่านั้นนะฮะ
เดี๋ยวเกมที่2ตามมาติดๆแน่นอนครับ
ครับ